อ่าฮูล่าทำอาหารวันนี้เราจะทำบักกุเต๋นะ พอดีเราไปเจอตัวนี้มาผงซุปบักกุเต๋ของโลโบมานะครับ บักกุ๊ดเต๋เนี่ยมันเป็นอาหารประเภทตุ๋นของจีนที่ ใส่เครื่องยาจีนเยอะมากนะครับ ก็เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นมื้อเช้าอ่ะเป็นมื้อเช้าของคนจีนที่ได้รับความนิยมสูงทีเดียวนะครับ มีคุณค่าทางอาหาร มากมายนะครับ ทั้งจากเครื่องยาจีนเองจากสมุนไพรต่างๆเนี่ยเยอะทีเดียวนะครับ แต่ว่ามันทำยากนะครับบักกุ๊ดเต๋เนี่ยทำยากก็คือ เราต้องไปหาซื้อเครื่องยาจีนมา แล้วก็อยู่ที่การคุมไฟด้วยนะ ถ้าไฟแรงเกินไปมันก็ขม ถ้าไฟอ่อนเกินไปมันก็ไม่หอม นะครับ แต่วันนี้เราได้ ซุปผงบักกุ๊ดเต๋มา เราก็จะมาลองทำกันดูแบบง่ายๆที่บ้าน นะครับอ่ะส่วนประกอบก็มีซุปผง บักกุ๊ดเต๋ นะครับของโลโบหนึ่งซองนะครับ มีซี่โครงหมูนะครับซี่โครงหมูอ่าใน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 เนี้ยเขาบอกว่าให้ใช้ครึ่งกิโลนะครับ ต่อไอ้นี่หนึ่งซองนะครับ แล้วก็น้ำเจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซีหรือประมาณสามถ้วยนะครับ อันนี้ เราเพิ่มเห็ดหอมนะครับ แล้วเราจะใช้น้ำแช่เห็ดด้วยนะครับ แล้วเราก็มีเกากี้ นะครับ หาซื้อได้ทั่วไป แล้วเราก็มีเห็ดเข็มทอง อันนี้เอาไว้ใส่ทีหลังสุดนะครับ ก่อนจะกินเวลาอุ่นจะกินแล้วค่อยใส่ โอเคนะครับ ส่วนประกอบก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครมีผักชีก็เอาไว้โรย ตอนสุดท้ายด้วยก็ได้นะครับอ่ะโอเคนะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย
อ่าวิธีทำนะครับ ขั้นแรกนะครับ ตั้งน้ำ อ่าแช่เห็ดหอมเนี่ยนะครับ ให้เดือดนะครับ แล้วก็เอาผง นะครับ ผงซุปโลโบเนี่ยใส่ลงไปนะครับ ก็คือไอตัวผงซุปเนี่ยเขาจะเป็น เป็นห่อห่อนะครับ เหมือนห่อเครื่องยาจีนนั่นแหละใส่ลงไป แล้วก็ต้มให้มัน ให้ผงซุปเนี่ยมันละลายนะครับ ที่เขาบอกว่าใช้น้ำเจ็ดร้อยห้าสิบ อ่าซีซีหรือประมาณสามถ้วยตวงเนี่ยผมว่ามันยัง มันยังเข้มข้นไปหน่อยนะครับ คือถ้าคุณชอบรสชาติที่มันอ่อนกว่านี้คุณก็เติมน้ำเข้าไปได้นะครับ ผมเติมน้ำเพิ่มไปอีกเกือบเท่านึงครับ นะครับ ก็ก็ให้รสชาติอ่อนกำลังดี แต่ว่าถ้าถ้าสมมุติคุณอยากลองรสชาติ original ที่เขาแนะนำคุณก็เจ็ดร้อยห้าสิบไปก่อนนะครับ รอให้น้ำเดือดจัดนะครับ แล้วก็ใส่กระดูกหมูลงไป ถามว่าทำไมต้องรอให้น้ำเดือดจัด เพราะว่าหลักในการทำอาหารเนี่ยนะครับ คือถ้าสมมุติคุณอยากให้น้ำอร่อยเนี่ย คุณอยากให้น้ำอร่อย ให้คุณ ใส่ เนื้อสัตว์หรือว่าใส่กระดูกเนี่ยลงไปตอนที่น้ำยังไม่เดือดจัด แต่ว่าถ้าคุณอยากให้เนื้ออร่อย เนื้อกระดูกหมูอร่อย ให้คุณใส่ลงไปในตอนที่น้ำเดือดจัดนะครับ เพราะว่าน้ำเดือดจัดเนี่ยมันจะช่วยปิดรูขุมขน ปิดเส้นเลือด ปิดอะไรต่างๆนะครับ ก็คือมันจะทำให้ความหวานเนี่ยยังคงอยู่ในตัวเนื้อ นะครับ แต่ว่าถ้าน้ำไม่เดือดน้ำพอร้อนๆเนี่ยมันจะดึงความหวานออกมาจากตัวเนื้อนะครับ นี่คือหลักในการทำอาหารประเภทต้มนะครับ คุณอยากให้อะไรอร่อยก็ใช้หลักนี้ นะครับ ก็ น้ำเดือดจัดเนี่ยนะครับ พอใส่ปุ๊บมันก็จะมันก็จะมาหายเดือดนะครับ คุณก็เติม กระดูกหมูเสร็จคุณก็เติมเห็ดหอมลงไปนะครับ เห็ดหอมตุ๋นนานๆก็ยิ่งอร่อยนะครับ ใส่เห็ดหอมเสร็จก็ใส่เกากี้นะครับ หรือโกจิเบอร์รี่นั่นเอง แต่อย่าใส่เยอะ ใส่เยอะแล้วเดี๋ยวรสชาติมันจะเพี้ยนนะครับ เพราะว่าโกจิเบอร์รี่มันก็จะเปรี้ยวๆหน่อย นะครับ คุณก็ใส่พอประมาณนะครับ พอเป็นยานะครับ แล้วก็ปิดฝาตุ๋นไว้ประมาณ อ่า สี่สิบห้านาทีนะครับ ตุ๋นไว้แล้วก็คุณก็เช็คเรื่อยๆนะครับ ก็คือ เปิดฝาหม้อมาใช้ส้อมจิ้ม อ่า กระดูกหมูดูว่ามันโอเคมันสุกมันอะไรหรือยัง ถ้าสุกแล้วก็ อ่า ได้นะครับ ตัก อ่า เตรียมใส่เห็ดเข็มทองได้ แต่ถ้าไม่สุกยัง ยังติดติดส้อมอยู่คุณก็รอไปอีกหน่อยนึง นะครับ ก็จิ้มจิ้มดูเช็คดูนะครับ ถ้ากระดูกหมูสุกแล้วคุณก็ไอ้นี่ได้เลยนะครับ เตรียมใส่เห็ดเข็มทองได้เลย เอา เอาเห็ดเข็มทองลงไปลวกให้สุกนะครับ ก็แค่นี้เองก็สามารถตักขึ้นมารับประทานได้แล้ว นะครับ ไม่ยากเลยทีเดียว อืม นะครับ ค่อยๆใส่นะครับ อย่าใส่ อย่าใส่หมด ถ้าสมมติคุณมีเห็ดเยอะเนี่ย แต่คุณอย่าใส่หมด เพราะว่าใส่หมดปุ๊บเดี๋ยว ถ้าเห็ดมันเหลือแล้วอุ่นๆไปเนี่ยนะครับ เห็ดมันจะเละ นะครับ จะทานทีก็ใส่ทีต้มทีครับ อุ่นต้องทานร้อนๆเมนูนี้ถึงจะอร่อย
อ่าก็เสร็จกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูบักกุเตนะอีกหนึ่งเมนูที่ทำได้ง่ายๆถ้ามีผงซุปบักกุเตโลโบบอกได้เลยว่ารสชาติเหมือนกับที่เราไปนั่งทานที่ร้านมากนะครับก็ลงทุนประมาณร้อยกว่าบาทมั้งทั้งค่ากระดูกหมูค่าผงค่าเห็ดค่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็ทานได้หลายคนหลายมื้อเลยทีเดียวหอมมากนะครับแล้วก็รสรสชาติดีมากเลยนะครับก็ ใครชอบเมนูนี้นะครับก็แนะนำเลยผงซุปบักกุเตเนี่ยนะครับทำง่ายนะครับแค่ เสียเวลาตุ๋นนิดนึงนะครับประมาณห้าสิบนาทีก็ได้บักกุเตรสชาติดีๆเอาไว้มากินที่บ้านง่ายๆแหละนะครับอ่ะนะครับใครชอบเมนูนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วย นะครับสำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับ